สวัสดีครับนะครับพบกับผมคือเก่านะครับครูบอลมาแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ ได้น้องงัวนะครับบ่แม่นน้องเมียเด้นี่น้องงัวนะจ๊ะนะครับได้น้องงัวนะครับเมื่อคืนงัวผมมันออกลูกนะครับ ก็เลยได้น้องงัวมากินเบิ่งตอนเบิ่งตอนมัน เบิ่งตอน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  คักอีหลี เสียครับครับน้องครับมากินข้าวกันยามมื้อเช้านี่ นี่มากับหลานชาย คำเขาปั่นคำใหญ่ ปั่นคำใหญ่ที่เมืองแซ่บ ร้านผมมันกับบ้านเคยกินครับ คำเขาไปว่า
โอ้สวยงาม
มา มาจำจำ บังของเราเลย
อืม
อืม แบบครับ ถือว่าเป็นอาหารอีสานอีกอย่างหนึ่งที่ หากินยาก
มาแล้วจ้า
คันงัวบ่ออกก็บ่ได้กิน
ไปกับเขาแป้งเขา
แม่นบ่จ๊ะ
ไปสันมา เอาอันแบ่งน้องงัวได้หนูเอ้ยไปให้เมียนี้จักหน่อยเมียนี้จักหน่อยนะลูก
มา บังของเราไหมครับ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปไป
แซ่บก็คือ
ละโอ้ย ลูกบอกห้างไปไปอยู่พุ่น
บ่ใหญ่ว่าไอ้ อืม
อืมค่ะพ่อ
อะไรจ๊ะ หืม อะไรวะ บ่เคยกินอีเลยอ่ะ
เออ
มาใส่บ่ครับ เอาครับมันเป็นน่อง น่องอันงัว อันแซ่บก็น่องงัวก็ต้องเป็นน่องเมีย สวัสดีบ้านจ้ะ อืม อืม อะไรเขาอ่ะ เวลายำเนี่ยพี่น้อง มันสิดัง กุดกุดกุดเนาะเกลื่อน
แม่น
เกลื่อนเฮายำมันเอ็นไก่มันมันกุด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 เลย แต่มันแซ่บ โคตรแซ่บเลย หากินยากเลยพี่น้องคันงัวบ่ออกลูกก็บ่ได้กินนะ เคยไปซื้อแพง บอกเลย สุดๆ อืม ใช่ดีป่ะ ทำยังไงเลย ทำยังไงเลย อ่าทำยังไงเลย ทำยังไงเลยพี่น้อง น้องงัวบ่แม่นน้องเมียกินได้ อืม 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 แซ่บคือเก่า มาเรื่อง
แม่น
นี่มัน
หึ
อืมเขามาถึงผม บังฟังล่ำอยู่ที่เรา เออ มาเสียดาย แซ่บหลายจนเริ่มจักเหลือแต่ไล่ตัวพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่านะครับผู้ใดมักคลิปนี้แล้วพี่น้องได้ครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะมันด้วยพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไป ไว้พอกันในคลิปต่อไปครับผมณตอนนี้สวัสดีครับผม ไป